หากคุณสงสัยในทุกสิ่ง
จนคนอื่นมองว่าขวางโลก
เราคือพวกเดียวกัน FYI
For your information
พอดแคสต์ลับสมองของคนขี้สงสัย
พอดแคสต์ลับสมองของคนขี้สงสัย สวัสดีค่ะ ลิกะค่ะ
สวัสดีครับต๊อบครับ
ขอต้อนรับทุกท่านที่หลงเข้ามาจากหน้าปกคลิปนะคะ
อันนี้ก็เป็นพอดแคสต์รายการใหม่เนาะที่จะเข้ามาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งหากใครคุ้นเสียงนี้เนี่ยก็มันเป็นเสียงของต๊อบเองนะครับ จากถ้าใครเคยดู Top 10 ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะคุ้นกับเสียงนี้เนาะซึ่งวันนี้ก็จะมีเสียงน้องใหม่ ซึ่งมาแนะนำให้ทุกคนก็คือน้องลิกะที่ได้แนะนำขึ้นไปข้างต้นนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวน้องลิกะสู่อ้อมอกอ้อมใจของทุกคนได้แล้วกันนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอเคสำหรับเทปแรกวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรครับลิกะ
วันนี้เราประเดิมเทปแรกของรายการด้วย topic ที่กำลังฮอตฮิตอยู่เลยค่ะตอนนี้
ซึ่งก็คือ MV Demon ของศิลปิน Doja Cat นั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงล่าสุดที่ปล่อยต่อจากเพลง Paint the Town Red ที่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นไวรัลใน TikTok อย่างต่อเนื่องเลย ถึงแม้ว่าจะปล่อยมาเมื่อเดือนที่แล้วก็ตามนะคะ แถมยังได้ติดชาร์ตเป็นประวัติศาสตร์ด้วยก็คือได้อันดับ1 Spotify US ในฐานะ The First Solo Female Rapper ด้วยค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันเนาะเกี่ยวกับเพลงของ Doja Cat ที่มีการเปลี่ยนไปเนาะจะจริงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยพี่ก็พูดไม่ได้เหมือนกันแหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตามผลงานนี้มาแต่ต้นเนาะว่าแต่ลิกาเนี่ยฟังเพลงแนวนี้บ้างไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ ตามฟังตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะ ถ้าจะให้พูดจริงๆก็คือน่าจะรู้จัก Doja Cat เนี่ยน่าจะมาจาก TikTok เลย เพราะว่าคนเนี่ยฮิตเต้นเพลง Say So หรือ Like That อะไรอย่างเงี้ยมากๆในช่วงโควิดเนาะ หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี่ยถูกจริต หลังจากนั้นก็เลยติดตามผลงานมาเรื่อยๆเลย
อืมโอเค วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะหยิบตัวเนื้อหาของ MV Demon เนี่ยมาวิเคราะห์กันหน่อยเนาะซึ่งเราอาจจะตัดกระแสดราม่าเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆเนี่ยออกไปก่อนเนาะเพื่อลดอคติสำหรับบางคนนะครับเพราะว่า MV นี้เนี่ยมันก็น่าสนใจจริงๆในมุมมองของเด็กนิเทศอย่างพวกเราสองคนเนาะ
ค่ะ คิดว่าน่าจะมีคนไม่กล้าดูเยอะพอสมควรเลยด้วยแหละ เพราะว่าจากยอดวิวที่มันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับเพลงอื่นๆของ Doja Cat นะคะ เราก็เลยจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นหน่วยกล้าตายนี่แหละ ไปดู
อืม
MV มาสักแบบ 10-20 รอบ ซึ่งเราก็ไปนั่งดูด้วยกันมา
อืม
แล้วก็
ใช่ๆ
เอามาวิเคราะห์แต่ละฉากให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้นะคะ แต่ยังไงก็ต้อง
ครับ
disclaimer ไว้ด้วยว่าโดยเฉพาะท่านผู้ดูหรือท่านผู้ฟังไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าจะมีภาพที่น่ากลัวพอสมควรเลย
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นภาพโดจ้าที่เขาแต่งเป็นปีศาจแบบจัดเต็มเลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ใช่คอหนังผีนะมันจะให้อารมณ์แนวแบบ Exorcist อะที่แบบฉายสมัยก่อนเงี้ยครับที่เป็นปีศาจแบบตามคัมภีร์ของศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยนะครับโดยเมื่อวันก่อนเนี่ยเราก็ได้นั่งดูด้วยกันแหละ
ใช่
ซึ่งถ้าในมุมมองของเด็กฟิล์มของพี่เนี่ยทั้งภาพการตัดต่อเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยแต่ในมุมของคนที่เสพเพลงที่ต้องมาเจอกับ MV แนวนี้เนี่ย พี่ว่ามันก็สยองใช้เล่นเลยเนาะ
ใช่ใช่
อ่า โดยแบบทั้งเอฟเฟกต์ไฟกระพริบตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะพี่ว่านะมันแบบมันปวดตาสำหรับพี่มากเลย
ใช่ มันแบบ
อืม
ดูแล้วปวดหัวเหมือนกันนะ
เออใช่ใช่
ซึ่งคอนเซปต์ของ MV เนี้ยถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือดูแล้วนะคะ เขาได้ reference มาจากหนังแนว horror สมัย 90 นี่แหละค่ะ คนที่ได้ดูแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอสังเกตแนวภาพได้บ้างเนอะว่า ทั้งโทนสีหรือการวางพล็อตเรื่องเนี่ยจะต้อง
อืม
เอ๊ะกับหลายๆซีนเลย เพราะว่ามันเหมือนกับฉากบางฉากในหนังสยองขวัญสมัยก่อนที่เป็นระดับตำนานเนี่ยหลายๆเรื่องเอามาจับยำรวมกันใน MV เรื่องนี้เลย
อืมและที่พิเศษสุดๆเลยก็คือตัวเอกอะครับของ MV เนี้ยเขาอะได้นักแสดงจากยุค 90 มาเล่นให้ด้วย ซึ่งเธอก็คือคริสติน่าริชชี่นั่นเองนะครับ เธอคนนี้เคยเล่นเป็น Wednesday จากเรื่อง Addams Family ที่ฉายในยุค 90 ถ้าเกิดใครเกิดทันอาจจะน่าจะรู้จักเรื่องนี้กันพอสมควรเลย ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็มีการหยิบเอาเรื่องราวของ Wednesday เนี้ยมาทำใหม่ ในรูปแบบของซีรีส์ฉายทาง Netflix ด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้กลับมามีส่วนร่วมในซีรีส์เวอร์ชันของปี 2022 ด้วยนะครับ ในบทบาทใหม่ก็คือ Mrs. Thornhill ซึ่งก็เป็นคุณครูในโรงเรียน Nevermore Academy นั่นเองนะครับ
ใช่ ซึ่งเธอเนี่ยก็ปรากฏตัวตั้งแต่ช่วงต้นของ MV ที่เปิดมาเลย
อืมโอเคซึ่งถ้าเกิดใครเข้าไปดู MV นะครับจะรู้เลยว่าในซีนแรกเนี้ยเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นภาพ long shot ก่อนเนาะเป็นภาพแบบหน้าบ้านอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าทุกคนเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับจะสังเกตจากมุมซ้ายนะฮะจะเห็นเป็นป้ายประกาศขายบ้านหลังนี้นะฮะซึ่งด้านล่างเนี่ยจะห้อยคำว่าขายแล้วและก็มีการใช้เทคนิคแบบ zoom in เข้าไปในตัวบ้านให้เหมือนกับว่าเราอ่ะกำลังเดินเข้าไปในบ้านหลังนี้โดย setting ของ MV นะฮะจะเป็นตอนกลางคืนที่มีเสียงฟ้าผ่ารวมถึงเสียงฟ้าแลบรวมถึงแสงฟ้าแลบที่ให้อารมณ์แบบซีนในหนังผีเลยที่ปีศาจเนี้ยจะค่อยเข้ามาหรือกำลังจะเกิดเรื่องร้ายๆกับบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับ
เกร็ดเล็กๆนะคะสำหรับเกี่ยวกับการเขียนบทก็คือในหน้าสคริปต์เนี่ยตรงมุมฝั่งซ้ายจะเรียกว่า slug line ค่ะ ใช้อธิบายบรรยากาศแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละซีน เอาไว้บอกว่าเกิดขึ้นข้างในหรือข้างนอกสถานที่ใดแล้วก็เวลาที่เกิดเหตุนั้นๆค่ะ ตัวอย่างเช่นในซีนเปิดของ MV นะคะจะเป็นนอกบ้านกลางคืนหรือว่ากลางดึกนั่นเองค่ะ
ซึ่งซีนต่อมานะครับก็จะตัดเข้าไปในตัวบ้านโดยซีนในบ้านเนี้ยก็จะเป็นการ zoom in เช่นกันแต่จะตัดเข้าไปตามจังหวะเพลงและแสงฟ้าผ่าซึ่งต่างจากซีนข้างนอกบ้านนะครับ
ใช่ และซีนที่น่าสนใจมากๆตั้งแต่เปิดมาเลยก็คือกรอบรูปที่วางอยู่ในห้องใต้หลังคาค่ะ หนังสยองขวัญฝรั่งกับห้องใต้หลังคาหรือว่าห้องใต้ดินเนี่ยเป็นของคู่กันเลยนะคะ ด้วยความที่อยากรู้ว่าทำไมถึงต้อง close up ภาพเนี่ยถึงต้อง2ช็อตเชียว นิกาก็เลยไปหาจนเจอค่ะว่าภาพวาดเนี่ยมันมีชื่อว่า The Nightmare ค่ะ เป็นผลงานของศิลปินชาวสวิสชื่อว่า Henry Fuseli ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
<laughs> โอเค
ซึ่งภาพวาดสีน้ำมันอันนี้ถูกวาดขึ้นเมื่อปี 1781 แต่ก็ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจจากทั่วโลกแล้วก็ต่างชาติมากๆเลย หลังจากที่ถูกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการที่ลอนดอนค่ะ ใครที่อยากรู้ที่มาที่ไปมากกว่านี้ก็สามารถไปหาบทความอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลย ส่วนความหมายของภาพนี้ที่หลายๆบทความได้ตีความไว้ก็คือ อาการฝันตื่นหรือว่าผีอำนั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อภาพก็แปลตรงตัวเลยว่ามันก็คืออาการฝันร้าย ง่ายๆเลยก็คือศิลปินเนี่ยต้องการแสดงภาพหญิงสาวที่กำลังฝันร้ายอยู่นั่นเองค่ะ
ทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงรายละเอียดสำคัญของภาพกันดีกว่านะครับ ซึ่งจุดเด่นที่สุดเลยก็คือ ภาพของหญิงสาวคนนี้เป็นภาพที่เธอกำลังนอนสลบไสล จะเห็นได้ว่าแขนของเธอเนี่ยห้อยลงมาที่ระพื้นเลยนะฮะ รวมถึงส่วนหัวเนี่ยก็เลยเตียงออกมาด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันสื่อถึงภาวะ unconscious หรือการหลับลึก หรือภาวะหลับลึกแบบไม่ได้สตินั่นเองครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ช่วยยืนยันการตีความนี้ก็คือปีศาจที่นั่งทับอยู่บนหน้าอกของเธอนั่นเองโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้ตัวเลย ซึ่งยังสื่อถึงความรู้สึกที่ถูกกดทับขยับร่างกายไม่ได้ขณะที่ตกอยู่ในอาการของผีอำได้อีกด้วย โดยเจ้าปีศาจตัวนี้ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าหน้าตามันคล้ายกับลิงมากๆเลย ซึ่งหลายๆบทความที่กลับไปอ่านมาก็คือเขามองว่ามันเป็นตัวแทนของปีศาจตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Incubus ซึ่งในภาษาละตินเนี่ยมันก็แปลว่าฝันร้ายที่เกิดจากปีศาจเช่นเดียวกันค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันคล้ายกับไอ้ที่พี่ดูอะไอ้อะไรนะลิลิตป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่แต่ในกรณีเนี้ยพี่ว่ามันก็แต่ในกรณีเนี้ยเออพี่ว่ามันจากปีศาจหญิงเป็นปีศาจชายเท่านั้นเองอะ
สลับกัน ใช่ ใช่ที่มาแบบเหยื่อเป็นผู้หญิงแทน
ใช่ๆทีเนี้ยก็จะอธิบายได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าไอ้ซีนต่อมาที่ตัวเอกนอนอยู่บนเตียงลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถขยับร่างกายได้เนี่ยในขณะเดียวกัน Doja Cat อะในร่างของปีศาจอะก็กำลังคลืบคลานมาที่เตียงของเธอด้วยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับว่าเธออะกำลังโดนผีอำนั่นเองนะครับ
เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือบรรยากาศหรือ setting ตลอดทั้ง MV เนี่ยมันจะมีแสงฟ้าแลบเหมือนกับไฟกระพริบกระพริบอยู่ตลอดทั้ง MV เลย ซึ่งคนที่มีภาวะตากลัวแสงหรือว่าแบบหรือที่เรียกว่า photophobia นะคะ ก็คืออาการที่ดวงตาเนี่ยจะไวต่อแสงมากๆ แล้วก็ไม่สามารถทนมองแสงหรืออยู่ในพื้นที่ที่มีแสงกระพริบแบบนี้ได้นาน ไม่ว่าจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากโคมไฟหรือแสงจากจอคอมพิวเตอร์ก็ตาม ซึ่งอาการเหล่านี้มันสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุ แล้วก็เราก็สามารถเป็นได้นะคะ เช่น เพ่งหนังสือ เพ่งอ่านหนังสือนานๆ จ้องหน้าคอมหรือหน้าโทรศัพท์นานๆเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการตาแห้ง ตาล้า ส่งผลให้เกิดอาการตากลัวแสงได้เหมือนกันค่ะ
ไอ้อาการเนี้ยมันทำให้พี่นึกถึงหนังผีเรื่องหนึ่งหนังไทยอะครับนะไม่นานมานี้เองเรื่องอะไรนะ
ใช่ เมื่อปี2ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ไอ้เทอมสองสยองขวัญนะครับที่แสดงโดยเจมี่เจมส์อะครับ ซึ่งในเรื่องอะครับเจมี่เจมส์แกแสดงเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบจนดึกนะฮะซึ่งในหนังอ่ะมันจะ disclaimer ประมาณนี้เลยครับมัน disclaimer เรื่องไฟกระพริบไว้เหมือนกันเป๊ะเลยซึ่งซีนต่อมานะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์สุดๆเลยก็คือฉากในห้องน้ำอะครับที่ปูกระเบื้องสีเขียวไอ้ฉากเนี้ยมันเหมือนฉากในหนังเรื่อง The Shining แบบเป๊ะๆเลยซึ่งในหนังฮะมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งแบบเปิดผ้าม่านออกมาครับแต่ใน MV เนี้ยมันจะเป็นตัวโดจ้านี่แหละที่นั่งอยู่ในอ่างน้ำเลยครับและในซีนเดียวกันนี้เองนะครับยังคล้ายกับฉากหนึ่งในหนังเรื่อง A Nightmare on Elm Street ซึ่งในฉากนี้มันจะมีภาพกรงเล็บของเฟรดดี้ ครูเกอร์โผล่ออกมาจากในอ่างน้ำด้วยแต่ใน MV อ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นมือปีศาจแทนเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ในซีนนี้อีกอย่างหนึ่งมี detail 2จุดที่ลิกาสังเกตได้เพราะมันสะดุดตามากๆเหมือนเขาจงใจถ่ายให้เห็นด้วยแหละก็คือรอยสักรูปโครงกระดูก ค้างคาวที่หลังของ Doja Cat แล้วก็สัญลักษณ์รูปตาข้างหลังศีรษะเนี่ยจากที่พยายามไปขุดหาข้อมูลมาคือค้างคาวเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลากหลายความหมายแตกต่างกันไปตามความเชื่อของแต่ละพื้นที่เนาะแต่หลักๆเราก็มักจะมีภาพจำว่าค้างคาวเนี่ยต้องมาคู่กับแวมไพร์หรืออยู่ตามบ้านผีสิงมันเลยมักจะเป็นตัวแทนของความมืดความตายหรือว่าสิ่งชั่วร้ายแต่สำหรับบางคนเนี่ยก็มองว่าค้างคาวเป็นตัวแทนของการเกิดใหม่ได้เหมือนกันนะคะตามความเชื่อของทางอเมริกาใต้เนี่ยคือชีวิตเริ่มต้นใหม่เมื่อสิ้นสุดวันหมายถึงชีวิตในตอนกลางคืนหรือคนที่หากินในเส้นทางสายบันเทิงเนี่ยมันก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงเวลากลางคืนซึ่งการเชื่อมโยงนี้มันก็ยังแสดงถึงการละทิ้งสิ่งเก่านำไปสู่สิ่งใหม่การเปลี่ยนแปลงหรือว่าจุดเริ่มต้นได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนสัญลักษณ์รูปตาที่เห็นใน MV นะฮะถ้าจะให้เชื่อมโยงกับความหมายของค้างคาวเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะค้างคาวอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของการนำทางสัญชาตญาณและก็การสื่อสารอีกด้วยนะฮะอย่างที่ทุกคนทราบกันเนาะว่าค้างคาวเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่แบบออกหากินตอนกลางคืนนะหลายคนอาจจะคิดว่าค้างคาวอ่ะสามารถมองเห็นได้ในตอนกลางคืนใช่ไหมแต่ความจริงแล้วอ่ะค้างคาวอ่ะมันไม่ได้ใช้ดวงตาเลยแม้แต่น้อยพวกมันอ่ะจะใช้หูต่างหากโดยอาศัยคลื่นความถี่สูงในระดับที่มนุษย์ไม่สามารถจะได้ยินได้เลยส่งออกไปกระทบกับวัตถุต่างๆแล้วก็สะท้อนกลับมาที่หูเพื่อให้มันรู้ตำแหน่งและก็ระยะทางของสิ่งเหล่านั้นด้วยซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่าระบบเสียงสะท้อนหรือ Echolocation นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติที่สามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมองเห็นนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วก็เมื่อเราเอาความหมายที่เราตีความจากรอยสักเนี่ยมารวมกับดวงตาที่อยู่ข้างหลังศีรษะของโดจาที่มันเป็นการวาดขึ้นมาใหม่อะเนาะตามการคาดเดาแล้วก็ตีความของพวกเรานะคะก็น่าจะสื่อถึงดวงตาที่3นั่นแหละค่ะแต่แค่มันอยู่ข้างหลังจากภาพจำที่ปกติถ้าพูดถึงตาที่3เนี่ยมันมักจะอยู่ที่หน้าผากเราใช่ไหมคะแต่เมื่อใน MV เนี่ยต้องการถ่ายให้เห็นทางด้านหลังก็เลยคิดว่าน่าจะสื่อถึงดวงตาที่3เหมือนกันแต่เป็นการมองเห็นจากทางด้านหลังถ้าจะให้เชื่อมโยงกับความหมายของรอยสักด้วยเนี่ย ก็คือสองสิ่งนี้มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับสัญชาตญาณแล้วก็การหยั่งรู้เหมือนกันนั่นเองค่ะ ซึ่งในหลายๆความเชื่อตาที่3เปรียบเสมือนสัมผัสที่6ของมนุษย์นั่นเองค่ะ รวมทั้งยังเป็นเหมือนประตูสู่โลกแห่งจิตวิญญาณอีกด้วยค่ะ
ส่วนอีกซีนหนึ่งเลยนะครับ ไอ้ซีนเนี้ยก็ได้ reference มาจากหนังที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็คือเรื่อง The Witch ที่แสดงนำโดยน้องแอนยาเทเลอร์จอยเมื่อปี 2015 นั่นเอง โดยซีนนี้นะครับเป็นซีนที่โดจ้านั่งพิมพ์ดีดอยู่ในห้องใต้หลังคา ซึ่งไอ้ตรงนั้นอ่ะมันก็เต็มไปด้วยลูกแพะที่เดินไปเดินมาอยู่เต็มไปหมดเลยเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยมันหมายความว่าอะไรครับลิกาพอบอกได้ไหม
จริงๆหลายๆคนก็อาจจะพอทราบเนอะว่าแพะเนี่ยอย่างในภาษาไทยเองเนี่ยก็มักจะมีการใช้สำนวนว่าแพะรับบาปมันเลยทำให้แพะเนี่ยมักจะถูกใช้ในสัญลักษณ์ที่เป็นแง่ลบอยู่เสมอ
อืม
ความหมายของมันก็เลยกลายเป็นผู้รับบาปหรือคนชั่วก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนแกะก็เลยหมายถึงคนดี ดังนั้นแพะกับแกะเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นคู่ตรงข้ามกันไปโดยปริยาย นอกจากนี้เนี่ยแพะในเชิงสัญลักษณ์ตามความเชื่อทางตะวันตกนะคะ ยังถูกนำไปเชื่อมโยงกับบาโฟเมตเป็นปีศาจที่มีหัวเป็นแพะ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แล้วก็ไสยศาสตร์ แถมน้องเนี่ยมักจะถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมต่างๆ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงปีศาจแล้วก็เวทมนต์ไปโดยซะอย่างนั้นค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะ
อืม
ในซีนเนี้ยก็ยังตรงกับท่อนที่ร้องว่า I'm a puppet I'm a sheep I'm a cash cow เธอเนี่ยอาจจะต้องการสื่อว่าเธอก็เป็นแค่หุ่นเชิดตัวหนึ่งในอุตสาหกรรมดนตรีนี้เหมือนกันค่ะ
ส่วนคำว่า sheep ในที่นี้นะครับก็แปลได้หลายความหมายอีกด้วยแหละจะแปลตรงตัวว่าเธอเป็นแค่แกะน้อยหรือจะแปลเป็นในก็คือคนที่ถูกชักจูงเชื่อคนง่ายถ้าในเชิงศาสนาเนี่ยก็จะแปลว่าศาสนิกชนโดยในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยก็ได้มีการเปรียบผู้ที่เชื่อฟังคำสอนว่าเป็นแกะนะครับส่วนผู้ที่ไม่เชื่อฟังเนี่ยก็ให้เป็นแพะโดยสาเหตุที่เปรียบผู้ที่ไม่เชื่อฟังให้เป็นแพะเนี่ยก็เพราะว่าแพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้อนยาก ไม่ค่อยสนใจคำสั่งแล้วก็มักจะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองซะมากกว่านะฮะ
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยว่าแพะกับแกะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนคู่ตรงข้ามกันระหว่างคนดีกับคนชั่วในสังคม
อืม
ซึ่งค่านิยมเนี้ยมันก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนกาลจนถึงปัจจุบันด้วยซ้ำที่เราก็ยังมีการใช้สำนวนนี้อยู่ตลอด แล้วก็สำหรับคำว่า cash cow นะคะ คือถ้าแปลตรงตัวเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าวัวทำเงินใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันมีความหมายในเชิงธุรกิจหรือการตลาดด้วยนะ ก็คือมันหมายถึงธุรกิจที่ทำกำไรได้มาก หรืออาจจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์บริการที่ทำกำไรได้นั่นแหละค่ะ
ก็คือไอ้ตัวทำเงินนั่นแหละโดยถ้าเกิดใครเข้าไปตามใน Instagram ของเธอนะก็จะเห็นอีโมจิของเธอเนาะก็พอจะทำให้เราตีความได้แหละเนาะว่าไอ้พวกรูปกราฟรูปถุงเงินทีวีฟันเฟืองแล้วก็วัวพวกเนี้ยมันก็คงความหมายเป็นในเชิงของ Music Industry นั่นแหละนะเพราะแคปชั่นเนี่ยก็คือเนื้อเพลงของ Demon นั่นเองนะครับ
จากกระแสก็คือส่วนตัวเราเองไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเชื่อมโยงกับพวกลัทธิซาตานหรืออะไรได้เลย ถ้ามองด้วยเลนส์ของเด็กที่จบ PR Marketing มานะ คำนี้ก็เป็นเหมือนคำคำหนึ่งในวงการที่ถูกหยิบมาใช้เป็นเนื้อเพลงให้มันดูเหมือนมีศัพท์เทคนิคมากขึ้น แค่นั้นเลย
อืม โอเคงั้นย้อนกลับไปที่ห้องใต้หลังคาอีกสักหน่อยแล้วกันนะไอซีนก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะว่า ในนั้นนะมันจะมีฉากที่ตัวเอกเดินขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาพร้อมกับหยิบกล้องขึ้นมาด้วยแล้วก็แบบถ่ายแบบอินฟราเรดเลยมันไอ้ตรงนี้มันทำให้พี่นึกถึงหนังเรื่อง Paranormal Activity เลยครับซึ่ง ในเนื้อเพลงอ่ะโดยเฉพาะเนื้อเพลงท่อน I don't took the spotlight and make 'em black out ภาพอ่ะก็เป็นโทนสีอุ่นแต่พอไฟฉายเกิดดับขึ้นมาเนี่ยมันก็ตัดมาเป็นซีนปีศาจที่โผล่ออกมาจากความมืดเฉยเลยโดยภาพจากกล้องอินฟราเรดตรงนี้จะสังเกตได้จากความคมชัดที่เปลี่ยนไปแล้วก็โทนสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นโทนเย็นในทันทีเลยซึ่งไอซีนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ตัวเอกอ่ะโดนลากไปกับพื้นลากไปทางด้านหลังเลยไอ้ตรงเนี้ยมันก็ทำให้พี่อ่ะนึกถึงหนังเรื่อง Rec ในปี 2007 ไม่มีผิดเลยทีเดียว
แล้วก็มันมีเว็บหนึ่งที่ลิกาสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่วงที่ไฟมันก็กระพริบฟ้าแลบตลอดทั้งเรื่องแหละ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งในซีนนี้ซีนเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีเว็บหนึ่งที่มันจะมีเด็ก2คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยนั่งจ้องทีวีจอซ่าๆอยู่ด้วย พอฟ้ามันแลบแบบไฟกระพริบสว่างวาบขึ้นมาทีนึงก็จะเห็นเป็นโดจาในร่างปีศาจเนี่ยยืนจ้องเด็กๆอยู่ตรงมุมห้อง ซึ่งเธอก็ฉีกยิ้มแบบค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แต่มันก็เป็นแค่แวบแวบเดียวเท่านั้นมีแค่2ช็อตที่เห็น ซึ่งถ้าคนที่ตั้งใจดู MV ก็จะเห็นก็ต้องแอบเห็นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นซีนที่เหมือนผู้กำกับก็ตั้งใจจะใส่เข้ามาด้วย ซึ่งไอฉากนี้เนี่ยไอที่มีเด็กนั่งจ้องทีวีจอซ่าๆเนี่ยมันมีต้นฉบับมาจากหนังเรื่องโปรโตไกส์เลย ซึ่งย้อนไป นานพอสมควร
ซึ่งถ้าใครเคยดูหนังเรื่องโปรตุเกสนะเวอร์ชันเก่าแล้วเงี้ยครับไอ้หนังเรื่องเนี้ยถ้าสังเกตแค่หน้าปกก็ได้มันมีภาพจำที่ชัดเจนมากเลยมันจะเป็นภาพที่เด็กจ้องทีวีเหมือนกับใน MV เป๊ะๆเลยครับซึ่งไอ้ภาพจำเนี้ยมันก็แบบมันเป็นความเฉพาะตัวมากถึงขนาดแบบมีคนนำมาเป็น reference ในหนังเรื่องอื่นๆเยอะพอสมควรเลยครับซึ่งถ้าใครเห็นเนี่ยก็จะรู้ทันทีแล้วหรือแบบอ๋อทันทีเลยครับว่าซีนเนี้ยมันมาจากหนังเรื่องแบบเรื่องนี้แน่นอนเลยครับซึ่งคนที่ทำ MV เนี่ยก็เก่งใช้ได้เลยนะที่แบบนำมาปรับใช้ให้เข้ากับเพลงแล้วก็ยังคงความเป็นต้นฉบับได้ดีอีกด้วย
ถ้ามองในเชิงของกลยุทธ์ทางการตลาดเนาะความเป็น Doja Cat เนี่ยมันสร้างความแตกต่างแหวกแนว ซึ่งเธอก็มีจุดเด่นจุดยืนของตัวเองพอสมควรอยู่แล้ว ตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าในอัลบั้มล่าสุดที่ปล่อยออกมาเป็นอัลบั้มที่ 4 ใช้ชื่อว่า Scarlet เนี่ย โดจาเธอก็ถือว่าเป็นการพลิกโฉมแล้วก็แนวเพลงของตัวเองได้อย่างกล้าหาญมากๆเลยนะคะจากภาพจำที่เมื่อก่อนออกไปทางน่ารักเซ็กซี่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันเลยทำให้มีกระแสตอบโต้มาด้วยว่าแนวเพลงของเธอเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปหรือเธอไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีนี้เองเนี่ยก็มีดราม่าเกี่ยวกับความคิดเห็นของเธอด้วย แล้วก็มีดราม่าอื่นๆอีกมากมายเนี่ยโฟกัสในส่วนของเนื้อหา ผลงานเนาะมันมีดราม่าอันนึงที่เกี่ยวกับความคิดเห็นที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ตรงไปตรงมาของเธอที่มีต่อแฟนคลับหรือ Kittens ซึ่งมันสร้างความแตกแยกพอสมควร ประมาณว่าเธอเนี่ยได้บอกกับแฟนคลับไว้ว่าให้เลิกเล่นแต่อินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปหางานทำซะ ซึ่งก็คงจะสื่อในทำนองที่ว่าให้ออกจากหน้าจอซะบ้างแล้วก็ไปหาอะไรทำที่เป็นประโยชน์ ซึ่งไม่ว่าเธอจะพูดออกไปด้วยเจตนาไหนก็ตาม แต่มันก็มีความจริงบางส่วนที่ไปปรากฏอยู่ในท่อนเนื้อเพลง Attention ซึ่งเป็นเพลงแรกในอัลบั้มนี้ที่ปล่อยออกมาเมื่อ 2 เดือนก่อน ความหมายเพลงคร่าวๆเนี่ยมันเธอต้องการจะสื่อว่าเพลงของเธอเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่แค่ต้องการลองเปลี่ยนแนวใหม่ๆดูบ้าง แล้วเธอก็รับรู้ว่าทุกคนเนี่ยหาว่าเธอเพี้ยนนะ เธออ่านคอมเมนต์แล้วก็คอยเช็ค feedback อยู่ตลอดเลย แต่เธอก็หาได้แค่ไม่นะคะ เพราะว่าเรื่องดราม่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็น fake news อย่างที่เธอบอกไว้ในเนื้อเพลงนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนื้อเพลงเนี่ยมันเนื้อหาอาจจะรุนแรงกว่านี้ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ลองไปตามฟังกันได้ เพราะว่าฟังครั้งเดียวเนี่ยมันก็ติดหูพอสมควรเลยนะคะ ต่อให้มันจะเปลี่ยนจากแนวเดิมไปก็ตาม
และต่อให้จะมีกระแสลบออกมายังไงนะแต่เธอเนี่ยก็ถือว่ายัง strong อยู่เหมือนเดิมเลยนะเพราะผลงานเพลงต่อมานะที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเดือนที่แล้วครับตอนนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่อย่างต่อเนื่องเลยซึ่งไอ้เพลงนี้ก็คือเพลง Paint the Town Red นั่นเองนะครับซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไอ้ดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนคลับเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะล้มเธอได้เลยแม้ว่าจะต้องเสียแฟนคลับไปบางส่วนก็ตามอ่ะแต่เธอก็มองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นการคัดคนที่รักในผลงานของเธอจริงๆซะมากกว่าซึ่งแฟนคลับบางคนที่ยังติดตามเธออยู่เนี่ยก็โฟกัสแค่ผลงานของเธอจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้จะสนใจว่าชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตจริงของเธอจะเป็นยังไงไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้สนใจเลยก็มีนะครับก็แค่ว่าชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานของศิลปินคนนี้ก็พอแล้วนะครับก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับ EP แรกของเรา
เทปแรกของเรา
โอเค <laughs> ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันเนาะแล้วก็สำหรับดิกาเป็นไงบ้างครับ EP แรกนี้
EP แรก จริงๆหัวข้อนี้เราคิดกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนอะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ยังแปลกใหม่อยู่ดีแล้วคิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะสนใจแต่ว่าด้วยความที่มันจั่วหัวมาว่าค่อนข้างน่ากลัวเนอะก็เลยไม่มีใครกล้าดูด้วยแหละเลยคิดว่าอยากจะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นอันแรกเพราะว่าเราเองก็เป็นเด็กนิเทศเหมือนกันพอได้ดู MV แล้วมันก็มันมีจุดที่น่าสนใจจริงๆนะต่อให้มันจะมีบรรยากาศที่น่ากลัวแต่เราก็อยากจะแชร์ detail เล็กๆในส่วนของการทำผลงานหรือ production ออกมาตัวหนึ่งเนี่ย มันมีความใส่ใจแล้วก็รายละเอียดที่มากไปกว่าเรื่องความเชื่อหรืออคติต่อตัวบุคคลหรือในเรื่องใดๆก็ตามเลยคิดว่าเทปนี้เป็นเทปที่ค่อนข้างตั้งใจทำสคริปต์แล้วก็ research พอสมควรหวังว่า ทุกคนจะชอบแล้วก็รอติดตามผลงานพอดแคสต์ในสัปดาห์ต่อๆไปด้วยนะคะ
แล้วถ้าคุณผู้ดูทุกคนเนี่ยเขาจะติดตามได้รายการนี้ได้ทุกวันไหนครับ
รายการของเรานะคะจะลงทุกวันเสาร์ในช่องทาง YouTube เวลาบ่ายโมงแล้วก็ช่องทาง Facebook เวลา 1 ทุ่มค่ะ
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับใน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe และแชร์ด้วยก็ดีนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้อย่างดีเลยจะขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ